ในการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการจัดให้มีการจัดงานศิลปหัตถกรรม เพื่อสนองปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยจัดขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2455 เพื่อจุดมุ่งหมายแนะนำชักจูงให้เด็กชายหญิงในสมัยนั้นได้เอาใจใส่ฝึกหัดศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นทางเลี้ยงชีพต่างๆ ที่จากการที่เด็กทั้งหลายพากันนิยมในการเป็นเสมียน หรือเข้าทำราชการให้น้อยลง
ผมในนามเจ้าของพื้นที่ในการจัดงานรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ เป็นบันไดให้กับลูกๆหลานๆในเขตพื้นที่เขตหนึ่งของพวกเราได้มาแสดงศักยภาพในการพัฒนาตนเองในทุกมิติให้เกิดขึ้นในสถานแข่งขันแห่งนี้และเชื่อเหลือเกินว่าลูกๆนักเรียนทุกคนที่มาใช้สนามแห่งนี้ในการจัดการแข่งขันจะได้แสดงศักยภาพในการพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนที่มีคุณภาพในโอกาสต่อไป
ครับกิจกรรมการแสดง ศิลปะหัตถกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ เด็กนักเรียนได้แสดงความสามารถ ในการแข่งขันโดยใช้ศักยภาพของแต่ละคนแต่ละทีมเพื่อแสดงถึงศักยภาพในการผลิตชิ้นงานซึ่งเราจะจัดแยกเป็นประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเภทของด้านการศึกษาเรื่องของการศิลปะต่างๆซึ่งจะเป็นโอกาสและก็เวทีให้เด็กได้แสดงความสามารถและก็จะเป็นองค์ประกอบให้เด็กได้ไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปครับ
ในปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ได้จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 21-23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 โดยการนำของนายธันวา ลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 และความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้ชื่อ 2 เลวิชาการสืบสานงานศิลป์ พิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14 นาฬิกา ณ โรงเรียนวิเชียรชม จังหวัดสงขลา โดยมีนายมาหมะ พีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติ
การจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกด้านความรู้ความสามารถด้านศิลปหัตถกรรม วิชาการ เทคโนโลยี และมีการแสดงออกสร้างสรรค์ในสุนทรียภาพทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ และการแสดงสิ่งประดิษฐ์ และพละศึกษา ยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่เป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกๆด้าน
การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีศูนย์การแข่งขันจำนวน 5 ศูนย์ คือ ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนอนุบาลสงขลา ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนบ้านน้ำกระจาย ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนแจ้งวิทยา ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ และศูนย์การแข่งขันโรงเรียนวิเชียรชม กิจกรรมการแข่งขันทั้งหมด 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาพิเศษ โรงเรียนเรียนรวม จำนวนทั้งสิ้น 273 กิจกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ได้กำหนดให้มีกิจกรรมการแข่งขันเพิ่มเติม จากที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ตามบริบทและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในด้านทักษะกีฬา 3 ประเภท คือ วอลเลย์บอล ฟุตบอล และตะกร้อ ด้านความรักในสถาบันหลักของชาติ ผ่านบทเพลงสำคัญของแผ่นดิน ด้านสืบสานเอกลักษณ์ความเป็นไทย ผ่านกิจกรรมการแข่งขันมโนรา ด้านการเข้าใจเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เมืองสงขลา โดยการเล่าเรื่องจากมัคคุเทศก์น้อย และด้านทักษะกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมองผ่านการคิดจินตคณิต รวมจำนวน 36 กิจกรรม
ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาทั้งท่านผู้บริหารคุณครูนักเรียนนะคะที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ